องพระครับ แทนที่จะเป็นพระพุทธรูป กลับตั้งแท่นบูชาขนาดใหญ่ ตรงกลางคือเทวรูปดินเหนียว รูปร่างบิดไปบิดมาน่าสะพรึงกลัว มันมีหลายแขน แต่ละมือถืออาวุธรูปร่างแปลกๆ ดวงตาของมันทำจากอัญมณีสีแดง ที่ดูเหมือนจ้องกลับมา เทพอานนท์ รอบแท่นบูชาเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง มีถาดใส่บางอย่างที่ดูเหมือนเครื่องในสัตว์ วางเส้นไว้จนแห้ง นี่มันลัทธิประหลาด สิ่งที่สังคมไม่เคยรู้คือ อาม่าสมรเป็นสาวกผู้เคร่งครัดของลัทธิมืดนี้ นางเชื่อว่าการเก็บกวาดคนชั่ว คือการต่อชีวิต คือการสังเวยแด่องค์เทพ ย้อนกลับไปหนึ่งเดือนก่อน